ความฮาเรื่องราวความรักฉบับอีสาน
ปกติก็จะติดฮาฮา enjoy หน่อยนะคะ แต่วันนี้ Energy พี่หม่ำจ๊กมกอาจจะ drop ลงบ้าง เพราะว่าไม่ค่อยสบายค่ะ ป่วยมีไข้สูง เดี๋ยวกลัวว่าสื่อจะไม่เชื่อนะคะ ก็มีโชว์รอยแปะเทปใส่น้ำเกลือต่อหน้าสื่อด้วย ให้เห็นจะๆเลยว่านี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อเช้าเลยนะ แต่ว่าใจสู้มากเพราะว่านี่ถือเป็นงานเปิดตัวหนังผาดำคำไอ่ซินเดอเรลล่าสตอรี่ค่ะ ที่เจ้าตัวเป็นทั้งนักแสดงนำและโปรดิวเซอร์ควบคุมการผลิตด้วย ที่น่าสนใจคืองานนี้ค่ะ จะได้เห็นการหวนคืนจอเงินร่วมกันในรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะ ของพี่หม่ำจ๊กมก และพี่เจเน็ตเขียวค่ะ คู่พระนางจากแยมยโสธร ซึ่งถ้าเป็นยุคนี้ก็ต้องมีชื่อด้อมนะคะ มีป้ายไปมาเชียร์แล้วค่ะ ขึ้นชื่อว่านางตัวพ่อสายตลกนะคะ ก็มีทัพดารานักแสดงสายฮาเยอะเลย มาทั้งตูมตามยุทธนาค่ะ นุ้ยสุภาพรมิสยูนิเวิร์สคนแรกของสปปลาว ที่แน่นอนว่าหนังได้ไปฉายที่นั่นแน่ แล้วก็ยังมีรุ้งรุ้งลาวัน บ๊อบบี้สามบาทห้าสิบ ต่องชวนชื่นด้วย และหนึ่งในนักแสดงที่มาร่วมงานด้วยก็คือพี่นกวนิดานะคะ ที่เพิ่งหวนคืนวงการได้ไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลังก่อนหน้านี้เจอมรสุมชีวิตค่ะ จนงานหดเงินหาย เป็นนักแสดงตลกอีกคนที่พี่ใหญ่ของวงการอย่างพี่หม่ำไม่เคยทิ้ง แล้วก็ยังคงป้อนงานให้เห็น นอกจากเรื่องนี้นะคะ ถ้าจำได้ย้อนกลับไปก็มีทั้งเรื่องขุนบรรลือ รวมถึงเรื่องทิดน้อยนะคะ งานจากพี่เท่งเถิดเทิงที่เป็นหนังร้อยล้านเมื่อปีก่อน แล้วก็ยังมีออนซอนเดย์ของเบิ้ลปทุมราชด้วย
หม่ำนี่แหละที่ว่าเขาทำแล้วเขาก็จะนึกถึงแล้วก็เรียกตลอด เพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วเขาก็จะอะไรที่เป็นไปได้ที่พอจะเป็นเราได้เขาก็นึกถึงเรา แต่อันไหนที่มันไม่ใช่เขาเขาก็ไม่ไม่ฝืน ทุกคนคิดว่ายังอยากทำงานอยู่ ไม่มีใครอยากอยู่เฉยๆหรอก เพราะด้วยเราเป็นศิลปินเป็นนักแสดงมาตั้งแต่กำเนิดอะเรียกว่าทั้งชีวิตก็ทำงานแต่ด้านนี้มาอย่างเดียวพอไม่มีงานอย่างนี้ทำก็ก็เหงาอยู่ เหงาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร จะหันเหไปทำอย่างอื่นก็ไม่ทันแล้วชีวิตก็ เขาเรียกรถเที่ยวสุดท้ายแล้วอะก็ต้องนั่งกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ขอบคุณพี่หม่ำนะคะขอบคุณพี่หม่ำมากๆที่ที่ให้โอกาสพวกเรา ซึ่งบางคนก็อาจจะลืมไปแล้วว่าเราเคยเล่นอะไรเคยเคยเล่นหนังตรงนั้นตรงนี้สนุกสนานอาจจะแบบลืมๆไปแล้วแล้วพอกลับมาใหม่ก็เหมือนกับอ๋ออันนี้นี่ เจอแหยมอ่า นี่บอดี้การ์ดชอบมากเลยตอนยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมาถึงตรงนี้ปั๊บก็เขาก็จะเหมือนพี่หม่ำให้โอกาสเราได้ได้ได้มาโลดแล่นในแผ่นฟิล์มอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเอ้ย แล้วเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ยมันต้องมันต้องย้อนไปประมาณไหนอ่ะ
อืม
เราก็งั้นอย่าไประบุงั้นเราก็ย้อนไปสักสี่ห้าร้อยปีเลยมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละเราก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแหละ งั้นเอาความสนุกเข้าว่ากันแล้วก็เอาดีไซน์เสื้อผ้ามาดูแล้วจึงเกิดก็อย่างที่บอกว่าคุยไปเรื่อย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 จนบทเสร็จค่อยมาหาตัวเราทีนิดหน่อยนิดหน่อยว่าคนนี้เหมาะคนนี้เหมาะคนนี้เหมาะ
อา ใช่ อืม
แม้ได้โอกาสคืนอยู่บ้าง แต่ก็ใช่ว่าจะไปได้สวยนะคะ เพราะอย่างผลงานล่าสุดที่จริงๆเนี่ยต้องลงจอแก้วฉายแล้วอย่างเรื่องนางนาคพระโขนง ก็โดนพิษเลื่อนค่ะทางทางที่วันประกาศเนี่ยลงฉายไปแล้ว ก็เลยอาจจะทำให้ไม่ได้เห็นผลงานของนกวนิดาต่อเนื่องในช่วงนี้นะคะ สำหรับพี่นกวนิดาค่ะงานบันเทิงถือได้ว่าเป็นงานหลักเลี้ยงตัวและครอบครัวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามีติดต่อเข้ามาเป็นประจำเหมือนแต่ก่อน หลังจากมรสุมชีวิตนะคะแต่ว่าด้วยมีปัญหาสุขภาพค่ะ คือข้อเข่าเสื่อมมาเกือบครึ่งปีทำให้ต้องทิ้งงานที่เข้ามาค่ะ เพื่อรักษาตัวอยู่ช่วงหนึ่ง แต่พี่นกบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว และพร้อมรับงานแล้วค่ะ
สุขภาพมีเรื่องข้อเข่านิดนึง ตอนช่วงช่วงก่อนที่หายหายไปเพราะ มันเริ่มเสื่อม แต่ว่าเสื่อมเสื่อมไม่เยอะตอนนี้รักษาแล้วปกติแล้ว กลับมาทำงานได้อะไรได้ เพราะมันยังไม่ได้เสื่อมถึงขั้นที่ที่สามที่สี่อะไร มันแค่เริ่มมีปวด แล้วก็ไปรักษาก็ดีขึ้น
แล้วอย่างงี้ค่าใช้จ่ายในบ้านเพิ่มขึ้นด้วยไหมครับ
มันมันก็เพิ่มอยู่แล้ว มันต้องเพิ่มอยู่แล้ว เพราะว่าพ่อก็เข้าโรงพยาบาลบ่อย บ่อยมากเลย แล้วตัวเองก็ยังทำงานไม่ค่อยได้ในช่วงนั้นนะ แต่ตอนนี้ดีใจที่กลับมาทำงานได้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้น เพราะว่าเริ่มรับงานได้อะไรได้ เพราะช่วงที่ก่อนที่เป็นน่ะ มีปัดไปสองเรื่องสามเรื่องอยู่ เสียดายมาก
นอกจากเป็นการโคจรมาเจอกันของคู่จิ้นจากแหยมยโสธรแล้วนะคะ เรื่องนี้ได้ผู้อำนวยการสร้างคือคุณเป๊กสัญชัยค่ะ สามีคุณธัญญาธัญเรศ เป็นผู้อำนวยการสร้างด้วย ซึ่งจริงๆในหนังพี่หม่ำหลายเรื่องก็มีคุณเป๊กสัญชัยอยู่เบื้องหลังการร่วมทุนด้วยนะคะ